สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งปันราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชม ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ นี่เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ เป็นสมเด็จปกโพนะคะ องค์นี้รายการที่สองนะคะ มีค่าปลั๊กนะคะ ปิดทอง รายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวด ด้านหลังศูนย์ห้านะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อคูณ รุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหมือนพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สิบหกเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ ปีหนึ่งห้า รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นคุณแผนนะคะ พายคู่ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ องค์นี้ไม่ทราบชื่อนะคะ เนื้อผิวเก่าแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระปุหนังนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสังฆจายนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อโตนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหมือนพระลีลานะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นแหวนนะคะ เนี่ยเขียนหลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นท่ากระดานไหมคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นเหรียญนั่งพาน หลวงปู่ทิม รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ รายการที่สามสิบสี่เหรียญเสมาหลวงพ่อทวดด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นเหรียญรอหนึ่งแปดแปดเก้านะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นเหรียญพุทธซ้อนนะคะ ปู่ทวดพระอาจารย์ทิมนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จจิรดาเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ มีเขียนตัวเลขด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ ปีสองห้าหกสาม รายการที่สามสิบเก้านะคะ เนื้อผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะคะ ปีสองห้าสามสองนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อพัดหน้ากากสีทอง ลงยาสีเขียวนะคะ รวยชนะรวย รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่สี่สิบสามหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ เป็นเหรียญวัดสแกหลวงปู่ดูปีสองห้าสามสองนะคะ รายการที่สี่สิบสี่เหรียญเจริญพรหลวงปู่หงนะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ ไอ้ส้มฉุนศิษย์วัดทรงเสวยนะคะ รวยทางเดียว รายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ สี่สิบเจ็ดนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ด้านหลังท้าวเวสสุวรรณนะคะ สี่สิบแปดนะคะ เป็นพระราหูนะคะ วัดสุทัศน์ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นตะกรุดนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ เพิ่มเติมรายการพิเศษนะคะ เผื่อพี่ๆสนใจนะคะ เป็นไม้โพแกะนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ใต้ตูดจะมีรอยจานนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นรายการพิเศษนะคะ รายการเดียวนะคะ วันนี้ ก็ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ